ไอ้ สติแม่ เอ้ย เอ้ย แพ้จังหวะนี้แหละ แพ้เอาเลย ทำไมไม่ใช้ดาบ
ไม่รู้
อยู่ในเนี้ยเราใช้กระบวนท่าไม่ได้แน่ ต้องออกไปจัดการข้างนอกเอ้ย เอ้ย มันจบตรงนี้แหละเพื่อน ฉันจะช่วยเธอเอง